พี่เมย์ครับพี่เมย์ครับ ดอกเบี้ยที่มันเขียนว่า MLR MRR MOR M&M
ไม่มีเออ
ไม่มีเหรอ MSN
เออไม่มี
มันคืออะไรพี่
โอ้ตลกขนาดนี้
เล่าให้ฟังหน่อยดิ งงเนี่ยมีเยอะไปหมดเลย
อธิบายคร่าวๆง่ายๆเนาะ MOR ก็คือจะเป็นดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีที่จะใช้ในกลุ่ม OD
MOR Minimum
Overdraft Rate
Overdraft Rate อ่าฮะอันนี้ก็จะใช้เป็นลูกค้าธุรกิจรายใหญ่ชั้นดี อาจจะเป็นเกี่ยวกับสินเชื่อ
สำหรับ
OD
วงเงิน OD
อ่าฮะ
โอเค MRR
MRR
Minimum
Minimum
Retail Rate
Retail Rate
ก็คือสำหรับดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายย่อยชั้นดี
ก็คือเป็น Retail เป็นลูกค้ารายย่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้าน
อืม
อะไรพวกนี้เขาจะใช้พวกนี้หมดเลย
อ่ะ ใช่ถ้าเป็นสินเชื่อบ้านส่วนมากตอนนี้เราจะอ้างอิงที่ MRR จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วน MLR ก็จะเป็นMinimum Loan Rate
อือฮึ
นะคะก็จะเป็นสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี
อือฮึ
ซึ่ง2 rate เนี้ย MOR กับ MLR เนี่ยจะใช้ในกลุ่มลูกค้าธุรกิจจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยลูกค้าสินเชื่ออย่างเงี้ยสินเชื่อบ้านต่างๆก็จะอ้างอิงที่ในตัวของ
อือฮึ อือฮึ
MRR
RR
นะคะแต่ก็ไม่ได้เสมอไปเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่
เงื่อนไข
ใช่แต่ละที่บางที่เป็นลูกค้าธุรกิจวงเงิน OD แต่อาจจะอ้างอิงที่ MRR แล้วไปบวก1บวก2อะไรแบบนี้ก็ได้
มันก็จะมีทริคมีอะไรลูกเล่นที่เขาจัดโปรโมชั่นมานั่นแหละ
คืออย่างที่บอกว่ามันก็คือขึ้นอยู่กับวงเงินสินเชื่อ character ลูกค้าหลักๆประมาณนี้แหละค่ะว่ามันจะจัดไปเงื่อนไขของสินเชื่อที่ลูกค้าใช้มันจะต้องถูกจัดอยู่ใน
อือฮึ
rate ของดอกเบี้ยกลุ่มไหน
สมมุติว่าสินเชื่อบ้านของเราเนี่ยเราคุยแค่บ้านก่อนเนาะสินเชื่อบ้านของเรา
อืม
MRR เนี่ย
อืม
ไอ้วิธีการมาของ MRR มันมายังไงแต่ละแบงค์เนี่ยก็ไม่เท่ากัน
ใช่
อ่าฮะมันมายังไง
ก็แต่ละแบงค์เขาก็มีเกณฑ์ในการคำนวณที่ไม่เหมือนกันเนาะก็คือ
อือฮึอือฮึ แต่ก็จะใกล้เคียงกันแหละผมเห็นนะมันก็จะใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่แต่ก็ไม่สามารถตอบรายละเอียดเชิงลึกได้เนาะว่ามันจะคำนวณมาจากอะไรแต่เราก็อ้างอิงหลายอย่าง
อ่าฮะ สมมติว่า MRR ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะลอยขึ้นสูง MRR ใช่ไหม
ลอยขึ้นสูงหมายความว่า
ก็คือถ้าดอกเบี้ยบ้านปกติ home loan เนี่ยมันก็จะอยู่สักต่ำกว่า MRR ที่เคยเห็นทั่วๆไปเนี่ยแต่ตอนนี้
ไม่ MRR มันจะลบไงถ้าเป็นสินเชื่อบ้านอ่ะ
ก็คือมันจะตั้ง MRR 5.7 แล้วก็มาลบทีหลังว่าลบจาก 5.7 คือเท่าไหร่
อ่ะ ถูก ใช่ถูกต้องแต่มันจะใช้
อ่าฮะ
rate MRR เป็น rate อ้างอิงแต่ว่า rate ที่ลูกค้าได้รับมันก็จะลบ ไปลบ2ลบ3ลบ1.5
สมมุติว่า fix rate เราอะได้3บาท4บาท
อืม
แต่ถ้าเป็น RR ลบมันก็จะเป็น MRR เนี่ยมันจะเริ่มที่ประมาณสมมุตินะสมมุติ
MRR 5.95อ่ะถ้าเราจะคิดดอกเบี้ยลูกค้าประมาณ3บาทแล้วก็ขอลบ2
5.95 อ่าฮะ
อ่ะเราธนาคารจะได้3.95
อะไรประมาณนั้น
ลบ2.5 อะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ อันนี้ก็คือเป็น MRR
อืม
เพราะฉะนั้น
ที่ส่วนใหญ่จะใช้เนาะ
ที่จะใช้สมมุติว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเรา fix rate ไว้ที่3บาท4บาท
อืม
บางแบงก์ไว้5บาท6บาท7บาทแล้วแต่แบงก์แล้วถ้าเราหมด fix rate ที่3ปีส่วนใหญ่ธนาคารจะให้โปรโมชั่นประมาณ3ปีแรกใช่ไหมที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
fix rate แล้วพอถ้าเราไม่ไปจัดการ retention ไม่ไป refinance ดอกเบี้ยจะถูกปรับเป็นลอยตัวทันที
ใช่ค่ะ
แล้วลอยตัวนี้จ้างอิงตามณปัจจุบันนั้น
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ MRR ของแบงก์กรุงเทพอยู่ที่เท่าไหร่
5.95
ถ้า 5.95 มันจะเป็นเท่าไหร่
ส่วนมากลอยตัวมันจะลบประมาณ 1.5 2 อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ โอเค 1
ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 บาทกว่า
5.95 ลบ
1.5
1.5 ก็จะอยู่ประมาณ 4.45
ประมาณ
ก็เพิ่มมานิดเดียว
นิดหน่อย
ไม่ได้เพิ่มมาเยอะมากใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะเขาก็จะอ้างอิงไม่ให้มันลอยขึ้นมากอยู่แล้วใช่ไหมไม่งั้นถ้าใครไม่สังเกตมันก็จะถูกปรับอัตโนมัติไปเลย
อืม ใช่ อืมใช่แต่ว่าลูกค้าจะต้องรู้อยู่แล้ว
แล้วมันก็จะไปตัด
เพราะว่ามันจะอยู่ในสัญญาใช่แต่อาจจะมีลืมได้
รู้อยู่แล้วบางทีแบบลืมไง 3 ปีแล้วลืม 3 ปีแล้วอาจจะลืม
ประมาณนั้นค่ะแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะรู้อยู่แล้วว่าพอ3 ปีปุ๊บดอกเบี้ยมันจะลอยตัวแต่บางกรณีลอยตัวตั้งแต่ปีที่2อะไรอย่างงี้ก็มี
ก็แล้วแต่สัญญา
ใช่แล้วแต่สัญญาถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็ให้กลับไปดูสัญญาหรือว่าตอนไหนที่เหมาะสมกับเราแล้วเราไปคิดดูว่าเอ้ยถ้าลอยตัวแล้วเรายังรับได้หรือไงก็ผ่านไปแต่ถ้าลอยตัวแล้วถ้าเรา retention มาไปขอลดอาจจะถูกกว่าก็ไปคุย
อาจจะถูกกว่าใช่หรือ retention ตอนนี้อาจจะไม่ถูกกว่าก็ได้เพราะว่าสัญญาเมื่อช่วงปี2
อ่าฮะ
ปีที่ผ่านมาน่าจะถูกกว่า
อาจจะ 7-8บาทก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูสัญญาแล้วก็เข้าไปคุยเป็นเคส
เออ
by เคสไป
ใช่
อ่าฮะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว MRR และวิธีการใช้มันก็จะมีประมาณนี้ถ้าใครสงสัยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ